ข้าวเหนียวมูนสูตรเร่งด่วนครับ วันนี้เราใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูเก่า 250 กรัมครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แช่ด้วยน้ำร้อนเดือดๆจากเตาประมาณ 10 นาทีครับ คนให้เม็ดข้าวโดนความร้อนอย่างทั่วถึงนะครับ หลังจากแช่แล้ว 10 นาที นำไปล้างซาวน้ำให้สะอาดและพักให้สะเด็ดน้ำครับ นำไปใส่ซึ้งรองด้วยผ้าขาวบาง เปิดช่องตรงกลางไว้ ให้ไอความร้อนกระจายได้อย่างทั่วถึง ผ้าขาวบางส่วนที่เหลือปิดด้านบนให้เรียบร้อย นำไปนึ่งบนน้ำเดือด 10 นาทีครับ ระหว่างรอข้าวสุกก็เตรียมทำน้ำกะทิสำหรับมูนข้าวเหนียว กะทิ 200 ml ใส่ในหม้อยังไม่ต้องเปิดเตานะครับ น้ำตาลทราย 100 กรัม เกลือ 1 ช้อนชา คนให้เข้ากันแล้วค่อยเปิดเตาครับ ใบเตย 4-5 ใบครับ คนพอเดือดขอบขอบหม้อก็ปิดเตาได้เลยครับ ครบเวลา 10 นาทีข้าวเหนียวก็สุกแล้วครับ นำข้าวเหนียวใส่กะละมังที่เราจะใช้มูนครับ น้ำกะทิที่เราทำเสร็จใหม่ๆราดลงไปบนข้าวเหนียวเลยครับ ค่อยๆคนเบาๆครับ อย่าให้เม็ดข้าวแตกหัก พอเข้ากันดีแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ 10 นาทีครับ ครบเวลาเปิดฝาและคนเบาๆอีกครั้งหนึ่ง ปิดฝาทิ้งไว้อีก 10 นาที พอครบเวลาข้าวเหนียวมูนของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานได้เลยครับ และสุดท้ายเราก็ทำน้ำกะทิสำหรับราดหน้าครับ กะทิ 250 ml น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา แป้งข้าวเจ้า 1 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันก่อนแล้วค่อยเปิดเตาครับ ใบเตยเล็กน้อยเพิ่มความหอมครับ คนไปเรื่อยๆ พอเดือดขอบขอบหม้อก็ปิดเตาได้เลยครับ ข้าวเหนียวมะม่วงของเราก็พร้อมรับประทานแล้วครับ ข้าวเหนียวนุ่มๆราดน้ำกะทิหอมมันอร่อยมากครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ